มายังไงครับเนี่ย ไปส่งรึเปล่า
เราจะไปไหนต่อหรือเปล่าคะ
ได้ยินมุ้ย
ฮัลโหล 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 ฮัลโหลค่ะ เขาไม่ได้ยินเรา <gasps> Oh my god เยี่ยม so slow อุ้ย
Baby, please don't go.
TiztteLyn
If I wake up tomorrow, will you still be here? I don't know if you feel the way I
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TiztteLyn นะคะ แล้วขอแนะนำตัวก่อนนะคะ เจ้าของช่องชื่อ Artist นะคะ อายุไม่บอกที่อยู่ไม่บอกนะคะ อย่างอื่นก็ไม่บอกหน้าตาก็ไม่บอกนะคะ IC ของเราชื่อแชมเปญซีนะคะทุกคนนี่เป็นประเทศแรกที่เรามาเล่น Fivem ก็คือ Private City
โผล่ไหนแล้วเนี่ย นี่มันไม่ใช่ตัวเราซะหน่อย เออ มันต้องเป็นตัวนี้สิ จริงๆนะว่าจะไปกาลาด มาต่อกันเลย อุ๊ย อ้าวทำไมขยับมาฝั่งนี้ ไม่มีใครอยู่เลยอะ ไม่มีใครอยู่เลยอะ ดูดิ ลงตรง อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ได้ยินเสียงรถ ไม่มีพาวรถแถวนี้แน่เลยอะ ว้าย คุณพี่ขาดล้อเปล่า เย่มัน ไม่ได้อีกแล้ว ตังก็ไม่ค่อยมี อ่ะ ไม่ขึ้นอีให้อี ชีวิต หนหวยเด้ ต้องไปพาวรถแน่เลยอะ กินข้าวอ่ะร้าน อีโซน อันนี้อะไรอ่ะสระว่ายน้ำ ไปกินข้าว ควรซื้อเพิ่มบ่นี่ ก็อยู่อีโซนไม่ใช่ อ๋อ ต้องไปพาวรถอ่ะเนี่ย ต้องวิ่งไปอีกไกลเท่าไหร่ นะคะเราก็เล่นมาได้สักพักแล้ว แล้วก็พอรู้อยู่บ้างว่า เราควรจะทำอะไร อุ้ย กินเกิน แล้วก็ในเซิร์ฟนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบว่า เขากินอาหารในโซนที่ควรจะกินอ่ะ ทำไมเรา กดเลือกรถบ่ได้ โอ้ my god ไปดีกว่า ไปหาพาวรถดีกว่า ชัดจ้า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  ตาดาตาตาดาดานี่ที่พาวรถก็อยู่นี่เอง ไปกันเลย ต้องวิ่งไปจริงใช่ป่ะนี่ ไปวิ่งก็วิ่ง มีสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำ เอ้ย ต้องตรงไป ข้ามถนน โอเค จะโดนรถชนปะนี่ ข้ามทางม้าลาย เพื่อความปลอดภัย วิ่ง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  อ้าวเลย เลยเฉยเลยเยอะ ไปแล้วจ้า วิ่งแล้วจ้า อุ้ยอุ้ยอุ้ย วิ่งมากเกินไปเดี๋ยวข้อเข่าเสื่อม ตรงไปอีก ทำไมคนเราเกิดมาช่างลำบากวะจริง อุตส่าห์มีรถตั้ง2คัน โอ้ my god เอ้า คือไม่วิ่งล่ะ ไหนว่าจะพารถ อุ้ย ไหนดูที่ถึงยังเนี่ย เฮ้ย ถึงแล้ว ตรงนี้เหรอ อ๋อ นี่ไง
เขาไม่ขึ้นให้เราอะ โอ้ไม่ ทำไมไม่ขึ้นอีให้ อุ๊ยจีหน่อยกว่าเดียวไปเท่านั้น มาโหอะมาโหอะ เดี๋ยวลองใหม่ก่อน
มาต่อกันนะคะสำหรับ Private City นะคะทุกคน อยากเปลี่ยนหน้ามากเลยอะ แต่เราไปเปลี่ยนชุดกันดีกว่า และทีเนี้ยแบบไม่มีรถด้วยอะ อะไรไง ใคร ผู้ชายเลย เขาไม่ได้พูดอะไรใช่ปะ น่าจะไม่ได้พูดละ ไปไหนดีไปเปลี่ยนชุดก่อน เดี๋ยวเราก็จะไปทำงานกันเหมือนเดิมนะคะทุกคน ถอยหลังเหรอ ไปละ ไปเปลี่ยนชุดกันเลย ไม่มีรถอ่ะ เอาไงดีชีวิต แบบชุดดูแบบทางการมากเลยทุกคนดูดิ ดูความแซ่บนะน้องนะ เมื่อวานนะคะมีผู้บ่าวชวนไปงานใช่ไหมแล้วแบบว่า <laughs> เราก็ไปไม่ทันเว้ยเพราะว่าแบบ สู้เหรอ3 ชั่วโมงที่แล้วอะนะ แล้วแบบว่า <laughs> เราก็ไม่ได้ไปเว้ยเราแบบเราไม่ได้ตั้งใจจะเบี้ยวนัดเขานะแต่ว่า แบบเราก็เนาะเออนั่นแหละ ใส่ชุดเดิมเราดีกว่าปะ ร้านชุดอยู่ไหน อ่ะตรงไปอีกสินะ นี่เหรอ วิ่งข้ามไป เฮ้ยอาหารเหลือครึ่งหลอด จะไปทันเก็บรถปะเนี่ยเอ้ยจะไปทันเอารถปะเนี่ย ไม่มีรถด้วยอ่ะ ไม่มีใครใจดีผ่านมาทางนี้บ้างเลย ทางนี้ปะเออเนี่ยแหละ โคร้านเสื้อผ้าคุณพระ เพลงเลิศเวอร์ เอาเป็นเสื้อตัวไหนดี อุ๊ยเสื้อตัวนี้เลิศอะ เสื้อแก๊งปะเนี่ย ชัด ชัดเลย
วิ่งมาเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะ อ๋อที่เจอกันหน้าร้านเมื่อกี้หรือเปล่าคะ ฮัลโหลค่ะได้ยินไหมคะ เขาไม่ได้ยินเราเหรอ ฮัลโหลฮัลโหลค่ะ เขาไม่ได้ยินเราชวนเลยอ่ะ
มายังไงครับเนี่ยไปส่งหรือเปล่า
เราจะไปไหนต่อหรือเปล่าคะ
ได้ยินมุ้ย
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลค่ะ เขาไม่ได้ยินเรา <gasps> โอ้ my god โอ้เท่ไม่เบา เท่ไม่เบาแต่ไม่เอาดีกว่า ไม่น่าเสียตังค์200ซื้อเลยว่ะ แกพี่เพียวคนไปส่งเลยอ่ะ อยากได้แบบเท่ๆบ้าง แล้วทีนี้เราก็จะไปกาลาดกันนะคะทุกคน ไปเบิกรถกันเถอะเราไม่มีรถใช้เยอะ เอาเงินไปเข้าก่อน ตรงไปแล้วเลี้ยวซ้ายยาวๆ ตรงไปนี้ใช่ไหม วิ่งแบบนักวิ่งทีมชาติมากเลยอะ <laughs> ถ้าวิ่งมาดแมนกี่ไก่ โอ้ทางชันสุดๆเอ้ยจะทันกินข้าวป่ะนี้ เลี้ยวขวา ฝั่งนี้ นี่ไงธนาคาร ฮะ ทำไมธนาคารอ๋อเกือบแล้วเกือบตกแมป เฮ้ย ลงเฉย ตอนนี้ในกระเป๋ามีอยู่ เก็บไว้สัก 2,000 นะกันก็ใส่ไป 2,000 โอเคเดี๋ยวเราค่อยไปฟาร์มใหม่ เฮ้ย ไม่ได้จะถอน โอ้ my god โอเคเหลือไว้ที่ตัวประมาณ 2,500 ก็พอนะคะทุกคน ไปใช้ชีวิตกันเถอะ
ตรงไปแล้วเดี๋ยวเลี้ยวซ้าย แค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธออยู่นั้นมีฝนตกไหม สบายดีไหมเธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่า ถ้าหากเป็นฉันก็ดีใจ ฉันพร้อมฉันพร้อมจะไป แค่อยากจะรู้ว่าตรงข้างเธอนั้นมีเขาใช่ไหมว่าใครคนนั้นดูแลเธอดีหรือเปล่า อ่ะแล้วก็เลี้ยวไปฝั่งนี้ใช่ไหม วิ่งไปเลยไปเลยไปเลย วิ่ง ช้าสวยเลิศ ตรงไปอีก
เราซื้อข้าวซื้อน้ำไว้แล้วตั้งแต่เมื่อวานนะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราจะ ไปเอารถกันดีกว่า Garage Garage Where's my garage
อ๋อ เป็นตลาดตรงนี้ เดี๋ยวเราไปกินข้าวที่ไอ้นั่นดีกว่า อันนี้ดีกว่า เบิกรถ รถอยู่ไหนอะ ทำไมไม่มีอะ อ๋อนี่ไง ได้แล้ว เดี๋ยวเราจะไปกินตรงไหนวะ มันมีอยู่ตรงนึงที่มันเป็นโรงพยาบาล แล้วเราชอบไปกินบ่อยๆ ตรงไหนวะ หาไม่เจอ ตรงนี้ เออ น่าจะใช่ น่าจะตรงนี้แหละ ไป นี่มันใกล้นี่จังอะ เต้นต้านโควิด what โอเคเดี๋ยวเราไปก่อนแล้วกัน น้ำมันก็ยังพอมีอยู่
ทุกคนตอนนี้คือติดตกแมปเว้ย แล้วก็แบบว่า มาอยู่ไอทางรถไฟทางระบายน้ำมาทำยังไงดี เดี๋ยวจะต้องไปทางไหน แบบว่า รู้แล้ว ถ้ามันเป็นทางรถไฟใช่ป่ะ มันก็ต้องมีสถานีถูกไหม เราจะไป Search Engine นะคะ เวรกรรมแล้วไปทางไหนวะ นี่ ไป แล้วข้าวก็จะหมดแล้วด้วยนะ โห โห อีกยาวไกลปะวะเนี่ย ยาว ทุกคนในที่สุดเราก็เจอทางออกจะเป็นแบบทางระบายน้ำ โอ้ แล้วรถแบบสภาพซอมซ่อเวอร์ เราขึ้นยังไงอะเนี่ย โอ้ my god ไป ไปเลย เลย หนึ่ง สอง สาม ชีต ขึ้นไม่ได้ว่ะ เอายังไง อีกสักรอบไหม เต็มกำลัง เฮ้ย มันมีทางขึ้นตรงนี้อยู่นี่หว่า เยี่ยม โซสโลป อุ้ย รถคือแบบพังเบิร์ด ทีนี้เราก็ต้องไปหาข้าวกินนะคะทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันที่โรงพยาบาลเลย ไหนๆเราก็ ออกมาได้แล้ว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยค้าง ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปกินข้าวดีกว่า รถก็พัง สภาพแย่มาก อ่ะ คุณตำรวจ ปีนได้ไหม เออ ดี ย่นเวลา เขาไล่กวดกันอยู่แน่เลย ชัวร์ เร็วเร็วอาหารจะหมดแล้ว อยู่ไหนนะ นี่ไง ไม่มีกด ATM ตรงนี้ด้วย เพิ่งรู้ ที่นี่ไม่มีหมอเลยเหรอ ดื่มน้ำนะคะ ดื่มน้ำฟรีจากโรงพยาบาล บอกเลยว่าเลิศอย่าบอกใคร น่ากินน้ำแย่มาก <laughs> มองด้านข้างก็พอ นี่นะคะ มีตู้ปลาไว้จะลงใจ ไม่มีกด ATM ตรงนี้ด้วย เดี๋ยวเรากินข้าวด้วยดีกว่านะคะทุกคน ให้เหลือ9เดี๋ยวเราต้องซื้อแล้วล่ะมั้ง เขาขายอันนี้แบบของเยอะมาก แต่เราไม่รู้จะขายอะไรอ่ะ เขามีให้ซื้อข้าวหรือเปล่านะ กดได้ไหม เอ้ย กดได้ ว่าที่ตรงนี้เขาไม่มีให้ซื้ออาหารเลยอ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราค่อยไปซื้อแล้วกันเนาะ
อาหารหมดแล้ว ไปเลย เดี๋ยวเราเอารถไปคืนที่กาลาดแล้วก็ เดี๋ยวดูดิ นี่เราต้องไปกาลาดนี้ทุกคน อะไรวะเนี่ยเลี้ยวซ้ายเข้านี่เลยก็ได้นี่นะ
เรียบร้อยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็ไปซื้ออาหารแล้วก็ซื้อน้ำตุนไว้เนาะ แล้วแบบว่า ไว้เดี๋ยวเราค่อยเข้ามาใหม่ ดูรถที่จีก่อน เดี๋ยวร่วง ทำไมไม่ขึ้นให้ละ โอ้ my god ช้ามาก สักประมาณ 15หรอ โอเค ซื้ออาหารซื้ออะไรเสร็จแล้วสำหรับวันนี้ก็ ลากันไปก่อนนะคะทุกคน
แก๊งผมไง
ไม่ไป
คนจีบกันเนี่ย เดี๋ยวเราไปหาที่เกิดเราดีกว่า จะไปเกิดตรงไหนดี แถวใต้ต้นไม้นี่แล้วกัน
บ้านผมอยู่ตรง
ไปดีกว่า บ๊ายบายค่ะ